ต้อนรับกลับเข้าสู่รายการเสรีดราม่านะครับในเบรกที่2นะครับเราจะมาเริ่มเปิดประเด็นดราม่ากันนะฮะกับคลิปแรกกันเลยดีกว่านะครับก็เป็นคลิปที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับเป็นเรื่องราวของการขายของออนไลน์นะครับก็ด้วยการโพสต์คลิปนะฮะซึ่งมีน้องผู้หญิงคนนี้นะครับก็ออกมาโพสต์ขายของเป็นสบู่นะครับซึ่งใช้ชื่อสบู่แหมไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่เลยสบู่จิมิหอมครับอาจารย์ครับ
คือจริงๆส่วนนี้ของร่างกายเนี่ยไม่ว่าของผู้หญิงของผู้ชาย
ครับ
เขาไม่ค่อยพูดกันว่าหอมหรอก
ครับ
เขาพูดกันแต่ว่าต้องไม่มีกลิ่นอันไม่พึงประสงค์
อืม
เท่านั้นก็พอ
ครับ
เพราะฉะนั้นจะโฆษณาสบู่นี้ก็คือสบู่ซึ่งกำจัดกลิ่นอันไม่พึงประสงค์
อืม
พอไหม
ครับ
นะครับพี่ไม่เห็นใครจะมานั่งพูดว่าส่วนนั้นของใครหอมไม่ว่าจะเป็นของผู้หญิงหรือของผู้ชาย แต่มีแค่จะพูดก็คือเป็นการตำหนิว่ามีกลิ่นไม่พึงประสงค์เท่านั้นแหละ
ครับ
นะคะ
มันกลายเป็นว่าตอนนี้เนี่ยในโลกโซเชียลในคลิปอัดคลิปลง YouTube หรืออะไรก็แล้วแต่ใครจะทำอะไรก็ได้
มันมีเสรีภาพเกินเหตุ
ครับ
มันมีเสรีภาพเกินเหตุทีนี้ไอ้การที่มาควักมาล้วงมาล้างมาอะไรต่างๆให้ดูเนี่ยมันเกินไป ตามหลักของการโฆษณานะ
ครับ
เขาบอกว่าถ้าเป็นรูปอะไรที่มัน น่าเกลียด
ครับ
มันดูแล้วไม่สวยงาม
อืม
เขาให้ใช้แอนิเมชัน นะครับ
อืมครับผม
อย่างเช่นคราบสกปรกที่ผ้าเนี่ยเขาก็มักจะใช้แอนิเมชัน
อาให้เห็นการชะล้างต่าง
เป็น ใช่ไหมหรือถ้าบอกว่าฟันผุเนี่ยเขาก็ไม่ใช่ฟันจริง
ๆครับ
เขาใช้ฟันการ์ตูน
อืมเพราะมันเป็นภาพที่ไม่น่าดู
หินปูนเงี้ยเขาก็ใช้ เป็นการ์ตูนแอนิเมชันเป็นไอ้เหมือนก้อนอิฐเหลืองๆติดอยู่อะไรอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นนี่เป็นหลักการง่ายๆนะคะ
แอนิเมชันแทน ครับ แสดงว่าตอนนี้เนี่ยถ้าในโลกโซเชียลหรือว่าในคลิปในยูทูบต่างๆไอ้หลักการเหล่านี้เขาไม่ได้สนใจแล้ว
ถูกทิ้งหมดแล้วเขาไม่สนใจเขาเอาของจริงเลย
อา
อะไรอย่างนั้นเป็นต้น แต่สิ่งที่มันไม่ดูไม่งามไม่ดีเนี่ยเขาใช้แอนิเมชันกัน
ครับ
ก็เหมือนตอนนี้ที่พี่ขอร้องคนที่โพสต์ใน Facebook เนี่ย บอกว่าถ้าภาพของคุณน่าเกลียดน่ากลัวอุจจาระสกปรกลามกอะไรก็แล้วแต่เนี่ย คุณยาวขึ้นเป็นภาพข้างหน้า
อะฮะ
นะครับคุณเขียนข้อความ
ครับ
แล้วก็ถ้าใครเขาอยากดูก็ให้เขาคลิก
อืม
ถ้าใครไม่อยากดูก็ไม่ต้องคลิก
อือฮึ
แต่บางคนเนี่ยภาพหัวชนะตุบ้างภาพหนอนชอนชัยบ้าง
ครับ
ภาพเหล่านี้เอาขึ้นหน้าหนึ่งทำไมอ่ะ
ภาพเลือดสาดอะไรงี้เนาะครับ
ใช่ คือเวลาพี่ดู Facebook เลื่อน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 ไปเนี่ย ไม่อยากเห็นภาพเหล่านั้น
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเกิดว่ามันไม่มีภาพเหล่านั้นเป็นภาพอย่างอื่นนะคะแล้วก็มี คำพูดว่าอันนี้กำลังเป็นเรื่องอะไรเราจะได้มีทางเลือกสักนิดนึง
จะได้ตัดสินใจได้
ว่าเราจะดูหรือไม่ดูไม่ใช่บังคับให้เราดูแบบชนิด
ครับ อืม
หลีกเลี่ยงไม่พ้นอะไรอย่างนี้เป็นต้นเช่นเดียวกันกับอันนี้เนี่ยพี่ว่าไอ้การจะมาล้างมาถูให้ดูเนี่ยมันเกินไปถึงแม้ว่าจะไม่ถอดกางเกงก็ตามแต่มันเกินเหตุ
ครับ ครับผมอันนี้ฝรั่งเขาเป็นมานานแล้วแล้วไทยเพิ่งเป็นหรือว่ามันมาพร้อมๆกันครับ
โอ้ยฝรั่งไม่มีฝรั่งไม่มี เกินเหตุขนาดนี้ไม่มีหรอก
คือมันก็เลยทำให้แบบมีกระแสคอมเมนต์ต่างๆนะครับเขาบอกว่าผลิตภัณฑ์โง่ๆโลโก้โง่ๆประเทศเราไม่มีอะไรจะจัดการกับสินค้าพวกนี้จริงๆเหรอน่าเศร้าใจคนขายก็รวยขายความเพ้อเจ้อให้คนจน เรามาถึงจุดนี้ต้องมานั่งดูคนถูฮิ คิดผลิตภัณฑ์อะไรให้เกียรติหมอสูติบ้างนะฮะเพื่อเงินคำเดียวถึงต้องทำขนาดนี้เลยเหรอสังคมไทยทำขนาดนี้แก้ผ้าโชว์ไปเลยสังคมนิยมสวยหอมแต่สมองกลวงนี่คือคอมเมนต์ต่างๆนะครับ
นี่แหละถูกต้องเลยคือมันเกินเหตุคนเราทำอะไรต้องมีความพอดีนะคะ
แต่แหมมันกลายเป็นว่าพอโชว์วิววิวเซ็กซี่อะไรหน่อยเนี่ยพอเป็นกระแสปุ๊บผลิตภัณฑ์มันดันขายดีด้วยอะครับคน
ไม่ดี
อ๋อฮะ
ไม่ขายดี เราจะไปวัดจาก viewer
ครับ
จำนวน viewer สูง
ต้องดูยอดจำหน่ายจริง
ใช่พี่ยืนยันขายไม่ดี
ๆอ่าฮะ
แต่ viewer สูง
อ๋อ
เท่านั้นเอง
ดังนั้นหมายความว่าพอวิวสูงก็หลอกขายเจ้าของผลิตภัณฑ์ไปว่าเอาวิวสูงนะดังนั้นเนี่ยทำแบบนี้สิแล้วจะยูจะ success แต่จริงๆอ่ะไม่ได้หรอก
ก็พี่บอกแล้วเรื่องวิวเรื่องไลค์เรื่องแชร์เป็นเชิงปริมาณ
อือฮึ
คอมเมนต์เป็นเชิงคุณภาพเพราะฉะนั้นกืรุณาอ่านคอมเมนต์ด้วย
อ ม โอเคนั่นหมายความว่า
อย่านับแต่ว่าอุ้ยวิวเป็นล้าน
อ
นะกดไลค์เป็นหมื่น
ต้องดูคอมเมนต์เนาะ
แชร์เป็นหมื่น
ครับ
ต้องดูคอมเมนต์บางทีคอมเมนต์แค่20อันก็อันตรายกับคุณแล้วเนี่ยอย่างคอมเมนต์อันนี้1อันก็อันตรายกับคุณแล้ว
อืม ครับผมกฎหมายครับว่ากันด้วยเรื่องของกฎหมายสักนิดหนึ่งตอนนี้เนี่ยเรายังไม่สามารถจะเอาผิดคนที่กระทำเหล่านี้ได้ใช่ไหมครับเพราะว่ามันดูเหมือนอุจาดตาเหมือนกันนะครับอาจารย์
ก็อยู่ตรงว่ากฎหมายเราเขียนไว้ยังไงครอบคลุมแค่ไหน
ครับ
เพราะคนพวกนี้เขาก็เก่งในการหาช่องโหว่กฎหมาย
อืม ตัวอาจารย์เองอยากจะให้เราเอาผิดคนเหล่านี้ไหมที่แบบว่าอาจจะทำอะไรที่มัน
นะคะ
เกินไปอุจาดตาไปนิดหนึ่ง
ใช่ควรเพื่อจะได้เป็นตัวอย่างแต่ปัญหาคือว่าณเวลานี้กฎหมายเนี่ยเปิดโอกาสให้ตั้งข้อหาเขาหรือเปล่า
ครับ อืม
เพราะบางทีการกระทำอะไรบางอย่างเนี่ย
ครับ
ในแง่กฎหมายมันหาข้อกล่าวหาไม่ได้ มันก็มีเพียงแค่การแซงชั่นทางสังคมเท่านั้นเอง
อ๋อ ครับ
ว่าสินค้าทำแบบนี้ฉันไม่สนสินค้าทำแบบนี้ฉันจะเกลียดมันฉันจะไม่สนับสนุนมัน
ก็คือถ้าไม่มีเจ้าทุกข์ก็ไม่มีใครแจ้งความก็เอาผิดใครไม่ได้
ถึงจะแจ้งความคนอยากจะแจ้งความบางทีมองหาข้อหาไม่ได้อะ
คน อ๋อครับผม
ว่าจะกล่าวหาเขาอย่างไร
ครับ อืม
นะเพราะฉะนั้นเนี่ยกฎหมายต้องอะไรล่ะมองไปข้างหน้ามีวิสัยทัศน์แล้วก็เขียนกันเอาไว้ที่จะทำให้เกิดข้อกล่าวหาได้แต่ตอนนี้เนี่ยพี่ก็ไม่รู้จะกล่าวหาว่าอะไร
นี่เขาบอกว่ามันมีประเด็นพรบคอมพิวเตอร์ครับมาตรา 14 ครับนำเข้าปลอมเท็จภัยมั่นคงลามกส่งต่อข้อมูลคอมพิวเตอร์ผู้ใดกระทำความผิดระบุไว้ดังต่อไปนี้ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 5 ปี หรือปรับไม่เกิน 100,000 บาทนะฮะหรือทั้งจำทั้งปรับนำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์แบบนี้นี่ถือว่าเข้าข่าย
ก็เนี่ยเดี๋ยวเขาจะทนายเขาจะตีความว่าเขาไม่ได้แก้ผ้า
ก็มีเสื้อผ้าสมบูรณ์ แต่การใช้คำพูดต่างๆ
แต่เขาล้วงไปล้างและการใช้คำพูดเนี่ยมันผิดไหมมันต้องไปตีความกันอีกอ่ะ
อ๋อ มันก็ยังเด็ดขาดไม่ได้เนาะ
คนก็หาช่องโหว่ตรงนี้แหละ
ครับผมอ่ะไปกันที่อีกหนึ่งข่าวกันละกันนะครับชมภาพเหตุการณ์เกณฑ์ทหารปีนี้ครับ1 ถึง 10 เมษายนนะครับของทุกปีก็จะมีการเกณฑ์ทหารนะครับและแน่นอนที่สุดครับมีคลิปนะฮะแปลกๆตาออกไปนะครับปีนี้เป็น ต้องบอกว่า คนไทยนะครับเป็นคนไทยที่สวยเยอะมากในปีนี้นะครับ แล้วก็เกิดเหตุการณ์ต่างๆเยอะแยะมากมายเลยในระหว่างที่การลุ้นจับใบดำใบแดงนะฮะเดี๋ยวเราจะมีคลิปให้ได้ดูกันด้วยนะครับอันนี้คือ ชายสวยของคนไทยที่มีการเกณฑ์ทหารในปีนี้นะครับเยอะขึ้นไหมครับอาจารย์
เยอะมากขึ้น
เนาะ
เพราะแปลงเพศกันเยอะขึ้น
มากๆเลยอ่ะ
แต่งหญิงกันเยอะขึ้น
แล้วบางคนนี้เข้าไป ทั้งสถานที่ถึงขนาดช็อก อันนี้คือเป็นหลวงพี่นะครับ
อันนี้หลวงพี่จะไปเอ๊ะพระนี่เขาไม่ยกเว้นเหรอ
มาเกณฑ์ด้วย
พี่งงนะพี่นึกว่าพระยกเว้นนี่เพิ่งรู้ว่าพระก็ไม่ยกเว้น
ครับ
ดูซิว่าพระรูปนี้ได้ใบแดงหรือใบดำ
พระรูปนี้จะได้ใบดำหรือใบแดงนะครับ
สุดเลย
สุดครับ
สุดเลยนี่ใบแดงสุดเลย
แสดงว่าต้องสึกออกมาเพื่อประจำการ
ใช่
คนต่อไปครับ นะครับอันนี้ก็ออกมาปุ๊บก็ตื่นเต้นเลย หมดแรงตั้งแต่ออกมายืนรอแล้วครับอาจารย์ครับ จับใบ
ตอนนี้สถานการณ์นะครับเหลือใบแดงใบเดียวครับ
เหลือใบแดงใบเดียว
คือยังไงมันก็ต้องได้แดงแน่ๆ อันนี้พี่จำได้มัน3คนสุดท้าย
ครับ
แล้วมีใบดำ2แล้วมีใบแดง1แล้วคนที่มาก่อน2คนได้ใบดำไปแล้ว
ครับ
ฉะนั้นคนนี้เนี่ยเขาสุดตั้งแต่แรกเพราะเขารู้อันที่เหลืออยู่แน่แดงแน่ๆ
ยังไงก็ต้องแดงเนาะนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันที่ประเด็นดราม่านะครับของคนในวงการบันเทิงกันบ้างนะครับมีนะฮะ
ใช่
นักร้องชื่อดังครับชินวุฒินะครับที่ ร้องห่มร้องไห้หลังจากที่ทราบว่าตัวเองนั้นต้องเข้าเป็นทหารนะครับหลังจากที่มีการช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยเคยมายื่นเอกสารแล้วก็หลักฐานว่าข้อมือซ้ายหัก นะครับแล้วก็ต้องดามเหล็กณตอนนั้นเนี่ยก็มีการ บอกไปว่าก็ต้องมาตรวจทุกปีนะครับปรากฏว่าปีนี้เนี่ย ชินเขาเมื่อปี56เนี่ยเขาไม่ได้มา รับการ ลงทะเบียนอีกครั้งหนึ่งเพื่อตรวจเช็คเอกสารนะครับก็คือพลาดไปตอนนั้นดังนั้นในปีนี้เขาก็เลยจำต้องที่จะเข้ากรมทันทีเลยเจ้าตัวก็ออกอาการหลั่งน้ำตานะครับ อาจารย์เห็นภาพแล้วอาจารย์รู้สึกไงบ้าง
คือเรื่องเกณฑ์ทหารเนี่ยมันจะมีอยู่3ธีมหลัก
ครับ ครับ
นะฮะธีมที่1 ก็คือกระเทยสวยมา
อืม
เกณฑ์ทหาร
ครับ
จะมีภาพนี้เผยแพร่ทุกปี
ครับแล้วสวยขึ้นทุกปีด้วยนะ
นะคะ ธีมที่2
ครับ
คือธีมกริยาของคนที่ได้ใบดำใบแดง
ครับครับ
นะคะก็คือเป็นคนธรรมดาสามัญนี่แหละไม่ใช่คนพิเศษวิโสอะไรนะคะแต่จะดูอาการเพราะว่ามันเหมือน
อืม ครับ
candid camera แบบถ่ายรูปแบบนี่คืออารมณ์จริงๆเลย
ฮะ ครับ
ส่วนธีมที่3ก็คือ ดาราเกณฑ์ทหาร
ครับ
นะซึ่งธีมนี้จะแยกกข
อืม
นะครับกก็คือพวกสมัครเลย
ครับ
นะครับพวกสมัครเลย
อันนี้ดูดีเลยนะครับดูภาพลักษณ์ดีขึ้นเยอะเลย
ดูดี นะฮะ ธีมที่2ก็คือธีมยกเว้น
ครับ
นะครับซึ่งจะเป็นที่ครหาทุกปีไป่
ใช
นะครับ
ครับ
ปีณเดชน์ก็ไม่มีคนเชื่อว่าณเดชน์เป็นจริง
หอบหืดใช่ไหมครับ
พอปีไม้ก็ไม่มีคนเชื่ออีกเหมือนกัน
นี่ ล่าสุดนี่คือไมค์ พิรัชต์นะครับมายื่นเอกสารเป็นโรคหอบหืดนะครับก็ไม่ต้องเข้ารับราชการทหารเรียบร้อย
นะฮะ ซึ่งจะจริงจะเท็จยังไงไม่รู้แต่สังคมมักไม่ค่อยเชื่อ
ครับ
ข้อยกเว้นที่ดาราได้รับ
เพราะอย่างหนึ่งเนี่ยเขาคือทุกคนคิดว่าดาราเหล่านี้เนี่ยอย่างไมค์เนี่ยสภาพแข็งแรงสูงใหญ่180กว่าแล้วยังเป็นศิลปินที่ เต้นเก่งด้วยนั่นหมายความว่าเขาต้องผ่านการออกกำลังกายทุกอย่าง
และเพิ่งเล่นฟุตบอลช่อง3มาไม่ใช่เหรอ
ใช่ครับทุกคือภาพทุกอย่างมันออกมาว่าเอ๊ะเขาไม่น่าจะป่วยอะไร
และที่สำคัญคืออายุเขาเลยการเกณฑ์ปีแรกมาตั้งเยอะ
ครับ
หลายคนก็คิดว่าถ้าเป็นโรคนี้ก็น่าจะต้องยกเว้นไปตั้งแต่ปีแรก
อา
ใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่มาจนหลายปี
ผัดผ่อนไปเรื่อยๆเนาะ
มาเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นตรงนี้เป็น3ธีมค่ะ
ครับ
นะคะ ธีมกระเทยคัดเลือกทหารก็สนุกสนานกันไปสวยงามน่ารักนะส่วนธีมคนจับใบแดงใบดำก็เป็นที่ขบขันกันดีจากอาการของการดีใจอย่างเช่นมีพระรูปหนึ่งดีใจจนว่าจนย่ามปลิวลอยขึ้นสูงมาก
ครับ ครับ ครับ
กับพระรูปหนึ่งก็ทรุดลงไปกับพื้นอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
ยังมีอาการเป็นลมทุกปีอะครับ
ใช่ ส่วนอันที่3ก็คือดาราปีนี้มีใครเกณฑ์บ้าง
<chuckles> ครับ
และที่เกณฑ์นั้นใครสมัครเลยบ้าง
ครับ
แล้วก็ที่เกณฑ์นั้นใครบ้างที่ได้ใบแดงได้ใบดำหรือใครมาขอยกเว้น ซึ่งกรณีใบแดงใบดำเนี่ยนะครับกรณีของ ชินเนี่ยก็คือได้ใบแดง ก็จะมีการดราม่ากันตรงนี้ส่วนของไมค์ก็เป็นเรื่องของการ
ครับ
ขอยกเว้นซึ่งการขอยกเว้นของดาราเนี่ยดาราต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะว่าทำไมแต่ละคนแต่ละคนที่ขอยกเว้น เป็นที่กังขาของสังคมแทบทุกคน
ครับ
ไม่มีใครที่ขอยกเว้นแล้วทุกคนเห็นอกเห็นใจ เป็นห่วงเป็นใยแต่ส่วนใหญ่ก็ถามว่าจริงเหรออย่างนั้นอย่างนี้เหรอ
อย่างไมค์เนี่ยครับยื่นผ่อนผันมา5ครั้งครับ
นี่ไง
ก่อนที่จะมายื่นเอกสารว่าเป็นหอบหืด
ทำไมไม่ยื่นแต่ปีแรกอ่ะ
ครับเพิ่งมาเป็นเหรอแล้วอาการมันรุนแรงช่วงนี้เหรอ
โอ้ยหืดหอบส่วนใหญ่เป็นตั้งแต่เด็กไม่ใช่เหรอ
นั่นน่ะสิครับ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยท่านรองนายกประวิตรท่านก็พูดชัดเจนนะว่าถ้าเกิดมีข้อกังขาอย่างเงี้ยคนที่รับผิดชอบคือหมอที่เซ็น
ครับ อะฮะ มาดูข้อความนะฮะทาง Facebook ดีกว่ากับความคิดเห็นนะฮะที่ส่งมาก่อนหน้านี้เกี่ยวกับประเด็นของดารานะครับกับเรื่องของข้ออ้างดาราต่างๆเนี่ยนะครับอ่ะเนี่ยมีข้อความเข้ามาข้ออ้างดารา นะครับ ก็คือ แม่กับน้องอายุเท่าไหร่กันแล้ว
ข้อนี้ก็มีคนบอกว่าเอ๊ะแล้วคนอื่นที่เขาติดเนี่ยเขาไม่มีแม่ไม่มีน้องที่ต้องดูแลเหรอ
อ๋อหมายถึงของกรณีของชินชินวุฒิที่ร้องไห้ครับผม
ก็คือหมายความหลายคนเขาก็ต้องหยุดงานนะหลายคนก็ต้องพักงานไปนะหลายคนที่ต้องพักงานไปก็อาจจะเป็นคนที่เลี้ยงดูพ่อแม่พี่น้องอยู่เหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยมันก็เลยเป็นดราม่าว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ข้ออ้างนะ
อืม ครับ แสดงว่าเจ้าตัวก็คิดว่าปีนี้ก็น่า จะผ่อนผันไปได้โดยที่ไม่คิดว่าตัวเองจะต้องเป็นทหารในปีนี้ใช่ไหมครับถ้ามาแบบนี้แล้ว
ใช่
ถึงขนาดร้องไห้ประมาณนี้นะครับ
เขาก็ถามไงว่าแม่ทำงานอะไรหรือว่าน้องโตแล้วยังอะไรเงี้ยถึงเวลามันก็ต้องช่วยกันนะคะ
นะฮะแต่ว่าเขาบอกว่าเปิดเผยนะครับเบี้ยเลี้ยงต่างๆนะครับสำหรับทหารเกณฑ์จะได้รับเงินเดือนประมาณ 9,000 บาทครับแล้วก็เบี้ยเลี้ยงเงินเพิ่มค่าครองชีพชั่วคราวรวมๆแล้วก็ 10,000 บาทต่อเดือนนะครับ รายได้แต่ว่าถ้าเปรียบเทียบกับรายได้ดาราก็คง
นั่นน่าเขาได้เยอะกว่าแน่ๆนะครับแต่เพียงแต่ว่าคนอื่นเขามองว่า
ครับผม
คนอื่นที่ไม่ใช่ดาราทำไมเขาไม่อ้างใช่ไหมทำไมตรงนี้อ้าง
ครับ ก็เลยมีการเปรียบเทียบว่ากับเกาหลีเนี่ยทำไมทุกคนตบเท้า
โอ้นั่นเขาสมัครเป็นเลย
ทุกคนตบเท้าเข้าอย่างภาคภูมิใจ
ใช่
นะครับแต่ว่าทำไมคนไทยต้องมา ลุ้นต้องมาดราม่าแบบนี้แล้วก็ต้องมาหาข้อผ่อนผัน
แสดงว่าการรณรงค์ที่บอกว่าชายไทยจะต้องเป็นทหารเพื่อรับใช้ชาติเนี่ยมันยังไม่ประสบความสำเร็จ
ครับ
เพราะถ้าประสบความสำเร็จคนก็ต้องสมัครกันหมดอะ
อย่างตอนนี้เนี่ย ผมเพิ่งจะได้อ่านนะครับเป็นข้อความจากนายพลท่านหนึ่งครับซึ่งท่านเกษียณอายุเรียบร้อยแล้วนะครับท่านบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยมุมมองต่างๆของคนที่อยากเป็นทหารนะเยอะมากกว่าแต่สื่อมักจะนำเสนอในเรื่องของคนที่ ปฏิเสธที่จะเข้าหาทหาร
แบบท่านขา ตามหลักของการสอนวิชาวารสารศาสตร์นะคะ
ครับ
เขาบอกอะไรที่เป็นปกติสามัญธรรมดานั้นเนี่ยมันไม่เป็นข่าว
อือฮึ อืม
อะไรที่มันไม่ปกติมันเป็นข่าวเพราะฉะนั้นวิธีที่อาจารย์เขายกตัวอย่างก็คือถ้าเกิดหมากัดคนเนี่ยไม่ต้องทำข่าว
ครับ อือฮึ
เพราะว่าหมามันปกติแล้วถ้ามันดุมันกัดคนอยู่แล้ว
ครับ
แต่ถ้าคนไปกัดหมาเนี่ยยังไงก็ต้องเป็นข่าวเพราะคนไม่กัดหมา
ถ้ามันมีประเด็น อืม
ดังนั้นการที่ผู้ชายไทยยินดีจะเป็นทหารเนี่ยมันก็เป็นเหมือนกับ หมากัดคนน่ะ
ครับ
เป็นไม่เป็นข่าว
ต้อง
แต่ถ้าใครที่ปฏิเสธจะเป็นและยิ่งเป็นคนดังปฏิเสธจะเป็นมันก็มีเทียบเท่ากับหมากัดคน
ต้อง
เท่ากับคนกัดหมา
ครับต้องมีการรณรงค์ให้ดูซีรีส์รักชาติสักเรื่องหนึ่งไหมหรือต้องรณรงค์ในการทำซีรีส์สักเรื่องหนึ่งให้มันแบบ
โอ้ย
รู้สึกว่าคนไทยอยากเป็นทหารอ่ะ
อเมริกาเขาทำตั้งหลายปีไม่ใช่มาทำเฉพาะฤดูเกณฑ์ทหารเขาทำระยะยาวมีรูป
อ๋อมันต้องระยะยาวนะครับ
Uncle Sam นะที่เป็นผู้ชายมีหนวดแล้วก็ใส่หมวกธงชาติเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ชี้อย่างนี้เลย
อืม
มาเป็นทหาร
อืม
โอ้ยรณรงค์หลายปีจนกระทั่งปัจจุบัน คนอเมริกันนิยมเป็นทหารกัน
ครับ
โดยที่ไม่ต้องเกณฑ์
อืม
นอกจากว่าเขาเชิญชวนสำเร็จแล้วนะ
อือฮึ
ผลประโยชน์ที่ได้รับโบเอ้ย หลานเขยพี่เนี่ยเป็น
ครับ
หนึ่งทุนการศึกษา
อันนี้คือทางฝั่งอเมริกาใช่ไหมครับ
ใช่หนึ่งทุนการศึกษา
คือคนไทยแต่สัญชาติอเมริกันเข้าไปเป็นทหารที่นู่น
ไม่คนอเมริกันเลยคนอเมริกันเลย
อ๋อคนอเมริกันอะฮะ
หนึ่ง
นี่ Uncle Sam ครับ
ได้ทุนการศึกษาเนี่ย Uncle Sam เนี่ยเห็นไหมเขาชี้อย่างนี้นะ
ครับ อืม
แล้วก็ เขาได้ทุนการศึกษานะคะ เวลาเข้าไปสงครามเขาก็ได้เวลา double ของการรับราชการ
ก็คือสิ่งตอบแทนมันคุ้ม
พอเกษียณแล้วก็มี บำนาญ
อะฮะ
เกษียณนี่หมายความว่าไม่ใช่อายุ60นะ
ครับ
ก็คือว่าพ้นเวลาที่เขาเป็นทหารแล้ว
อา
เพราะว่าถ้าเกิดเขา เป็นทหารแล้วก็ขณะเป็นทหารเนี่ยเรียนไปด้วยเลือกเรียนวิศวะเลือกเรียนอะไรก็แล้วแต่
ครับ
พอเรียนจบเขาก็ออกจากการเป็นทหารบำนาญก็มี และความรู้วิศวะที่เขาได้เขาก็ไปทำงานเอกชนปกติธรรมดาเงินเดือนเขาก็2
อืม
เท่า
นั่นหมายความว่าเราอาจจะต้องยกระดับทหารเกณฑ์ของเราให้ภาพลักษณ์ดีให้สิ่งตอบแทนให้มันดีขึ้น
ก็แทนที่จะไปเกณฑ์และไปฝึกอย่างเดียวก็ฝึก
ครับ
แล้วนอกเหนือจากที่ฝึกเนี่ย มีให้เขาไปเรียนไหม
ครับ
อะไรอย่างนี้อาจจะทำโรงเรียนขึ้นมาโดยเฉพาะมหาวิทยาลัยขึ้นมาโดยเฉพาะ
อืม
หรือโรงเรียนอาชีวะขึ้นมาโดยเฉพาะเพื่อให้เขามีโอกาสได้เรียน
ครับ จริงๆมันก็เหมือนมีฝึกอาชีพในนั้นแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้ชูจุดเด่นขึ้นมาให้เราได้เห็น
แต่ไม่มีทุนการศึกษาแน่นอน
อืม
ใช่ไหมเพราะฉะนั้น
นะครับ
อเมริกันคนอเมริกันเนี่ยเขาชอบเป็นทหารกันเพราะประโยชน์มันสูงมาก
ครับผม
ค่ะ
เอาละครับเดี๋ยวเราจะพักเบรกกันสักครู่หนึ่งนะฮะเดี๋ยวเราจะกลับมาดราม่ากันต่อนะครับกับรายการเสรีดราม่ายังมีอีกหลายเรื่องเลยครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาครับ